สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพาณิชย์สร้างสรรค์ครับ ผมสุรนันท์เวชชาชีวะเป็นผู้ดำเนินรายการ รายการพาณิชย์สร้างสรรค์เป็นรายการที่สนับสนุนโดยกระทรวงพาณิชย์นะครับ และออกอากาศทาง NCOT 1 หรือ True Vision 98 ซึ่งวันนี้เป็น Commerce Channel หรือช่องของกระทรวงพาณิชย์ ในรายการพาณิชย์สร้างสรรค์นั้นกระทรวงพาณิชย์มีความตั้งใจครับ อยากจะให้ท่านผู้ชมได้รับรู้ข้อมูลข่าวสาร ความเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจโลก การพาณิชย์ของไทย มุมมองของทั้งทางภาคราชการและภาคเอกชน เกี่ยวกับการทำอย่างไรที่จะช่วยกันทำให้เศรษฐกิจของไทยเจริญก้าวหน้า แล้วงานพาณิชย์ ซึ่งจะเป็นข้อมูลข่าวสารที่ทำให้ท่านผู้ชมไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของท่าน หรือในการประกอบธุรกิจของท่านด้วย วันนี้ผมอยู่กับท่านหนึ่งครับ ซึ่งมีบทบาทสำคัญนะครับโดยตำแหน่งของท่านนี่มีบทบาทสำคัญในแต่ละจังหวัดจะมีนะครับ และท่านก็อยู่ในจังหวัดซึ่งเป็นจังหวัดเศรษฐกิจที่สำคัญจังหวัดหนึ่งด้วยก็คือจังหวัดฉะเชิงเทราผมอยู่กับท่านพาณิชย์จังหวัดฉะเชิงเทราครับคุณสุวพรรณ มลิลาสวัสดีครับท่านพาณิชย์ครับ
ครับสวัสดีครับท่านสมงานครับ
ต้องเรียกอะไรเนี่ยท่านพาณิชย์ จังหวัดเรียกคุณสุวพรรณดีกว่า
ครับ ได้ครับครับอย่าให้เรียกครับครับ
ง่ายๆดี <laughs> คุณสุวพรรณครับพาณิชย์จังหวัดนี้เขาทำอะไรเนี่ยท่านเป็นพาณิชย์จังหวัดคนแรกนะมาออกรายการผมเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นอธิบายให้ฟังท่านผู้ชมที่ไม่เข้าใจ
ก็คือ พาณิชย์จังหวัดนี่ก็คือเป็นผู้แทนกระทรวงนะฮะผู้แทนกระทรวงพาณิชย์
ครับผม ครับ
ในจังหวัดนะ
ในจังหวัดนั้น
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูหลาย ๆ เรื่อง
ๆ
ก็ดูเรื่องราคาสินค้า ดูเรื่องไอ้ด้านเศรษฐกิจด้วยนะฮะ
งานของกระทรวงพาณิชย์นี่ท่านต้องดูหมดเลย
ต้องดูหมดครับต้องดูหมดทุกอย่าง
เหมือนเป็นตัวแทนขึ้นกับปลัดใช่ไหม
ครับเป็นตัวแทน ผมขึ้นกับปลัดกระทรวงครับ
งั้นก็เหมือนเป็นตัวแทนท่านปลัด
ครับ
อยู่ในแต่ละจังหวัด โหงานก็เยอะสิ
ก็เยอะฮะ
เหมือนกับกระทรวงย่อยๆไปอยู่ในจังหวัดนั้นน่ะ
ครับเหมือนไปยกสำนักงานปลัดกระทรวงไปอยู่ตรงนั้นครับท่าน
สนุกไหมครับเป็นมากี่จังหวัดแล้วครับเนี่ย
สนุกครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานี่เป็นจังหวัดที่3นะฮะ
จังหวัดที่3
ครับ
อยู่ที่
ครั้งแรกอยู่ชัยภูมิ
ชัยภูมิ
ครับ แล้วก็มาอยู่อยุธยาฮะแล้วก็มาฉะเชิงเทรา
แล้วก็ อยุธยา ก็อยู่บริเวณนี้นะชัยภูมิถือเป็นอีสานสินะ
ครับ
อยุธยากับฉะเชิงเทราเป็นภาคกลาง
ครับ ครับ
ก็จังหวัดสำคัญสำคัญทั้งนั้น
ครับใหญ่ๆทั้งนั้น
ใหญ่ๆทั้งนั้น
ฮะ
<laughs> ฉะเชิงเทราเป็นไงฉะเชิงเทราตอนนี้
ก็
สถานการณ์เศรษฐกิจอะไรเป็นยังไงฮะ
ดีฮะฉะเชิงเทรานี่ก็คือว่าถ้าเราดูกันด้านตัวเลขนะฮะ
ครับครับ
ด้าน GDP จังหวัดเนี่ย ก็มันอยู่ที่ประมาณถ้าผมตัวเลขไม่ผิดเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 235,000 ล้าน
โอ้ไม่ธรรมดานะ
235,000 ล้าน
แต่ละปีเนี่ยนะ
นะฮะ ครับ
ไม่ธรรมดานะ
ครับแล้วคราวนี้ก็แยกออกมาเนี่ยเป็น
ฮะ
sector
ครับ
อุตสาหกรรมเนี่ยจะเยอะที่สุด อยู่ 75% ฮะรองมาก็ค่าปลีกค่าส่ง 6%
75% ฮะฮะ
นะฮะรองมาก็เป็นภาคเกษตรอีก 5%
อ๋อแต่จริงๆโอ้เวลาเรารู้จักฉะเชิงเทรารู้สึกนึกถึงข้าวนึกถึง
นะฮะ ครับ
อะไรต่างๆ
ฮะ
ไม่ค่อยนึกถึงโรงงานแต่นี้โรงงานเยอะ
ฮะ โรงงานเยอะฮะ
ฮะโรงงานส่วนใหญ่ทำอะไรครับ
โรงงานส่วนใหญ่นี่เนี่ยจะเป็นอุตสาหกรรมที่มันมีอนาคตทั้งนั้น
อืม
อุตสาหกรรมยานยนต์
อืม
อุตสาหกรรมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์
อืม
นะฮะอุตสาหกรรมเครื่องไฟฟ้า
อืมอืม
นะฮะอย่างชาร์ปก็ไปตั้งนะเขาเพิ่งได้ออเดอร์ทางจากบราซิลอะไรมาเนี่ยเยอะมากนะตอนนี้อุตสาหกรรมขยายตัวเยอะ
อืม ครับครับ มีนิคมอุตสาหกรรม
มีนิคมอุตสาหกรรม2แห่งฮะ
สองแห่งคือ
คือเวลโกกับไอ้นิคม304ฮะ
ครับ อืมฉะเชิงเทรานี่มันก็กระจายออกมาจากทางอีสเทิร์นซีบอร์ด
ครับมันเชื่อมต่อกันได้ฮะท่านสุนันท์ฮะ
ส่วนหนึ่งใช่ไหม มันเชื่อมต่อกัน ฮะ
มันก็เป็นข้อได้เปรียบ
ครับ
ทางโลจิสติกส์ของเรา
อืม
คือเราสามารถเชื่อมไปลาดกระบังได้
อืมอืม
นะฮะ เราไปสุวรรณภูมินี่ก็ไม่ไกลเพราะว่าอย่างอุตสาหกรรมชิ้นส่วนเนี่ย
อืม อืม
มันต้องใช้ความเร็วในการขนส่งสินค้า
อืมอืม
ใช่ไหมขนส่งสินค้าเนี่ยเพราะว่าไอ้ตัวชิปทั้งหลายเนี่ยพอเสร็จเนี่ย ต้องไปที่สุวรรณภูมิเลย
ขึ้นเครื่องบินเลยอ๋อ
และจากฉะเชิงเทราเนี่ยไปสุวรรณภูมิมา50 กิโลเอง
นิดเดียว
อันนี้เราก็เป็น
ลงแหลมฉบังก็ได้นี่ใช่ไหม
โรงแรมฉบังก็ได้ฮะ
อืม
ไปแหลมฉบังก็ได้คือฉะเชิงเทราเนี่ยเป็นค่อนข้างได้เปรียบื
อืม อ ม
ใน
อืม
จุดที่ตั้ง
อืมอืม
นะจุดที่ตั้งว่า
อืม
เราจะทำอุตสาหกรรมซึ่งต้องการความเร็วในการส่งสินค้าเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะได้เปรียบตรงนี้ฮะ
อืมอืม อืม ทำไมเขามามองฉะเชิงเทราทำไมเขาไม่มองอยู่แถวระยองแถวอะไร เพราะจุดนี้ส่วนหนึ่ง
ฮะจุดนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งทาง ระยองเนี่ย
อืม
ระยองผมคิดว่าเนี่ยเขาคงไปเรื่องอุตสาหกรรมหนัก
อืม
เรื่อง
แล้วก็แน่นแล้วนะแถวนั้นอ่ะ
แน่นมากครับตอนนี้แน่นมาก
ฮะฮะ ฮะ
ขนาดตอนนี้จากจังหวัดฉะเชิงเทราก็มีโรงงานประมาณ 1,600 โรงงาน
อืมอืม
แต่ที่ใหญ่สุดก็คือโตโยต้า
อืม
ก็จะมีบริษัทในเครือเขาอีกเป็นร้อยๆบริษัท
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวนี้เขาบริหารจัดการดีมากครับเขาใช้ระบบ
อืม
just in time เลยวันนี้ผลิต500คันก็สต็อก500คัน
อืม อืม
สต็อกพวงมาลัยแค่500คันพอผลิตเสร็จแล้วก็เอาล็อตใหม่มาเพราะฉะนั้นก็ลดต้นแล้วคือเขาผลิตเนี่ยเขาผลิตแบบทันสมัยมากเลยนะเดี๋ยวนี้
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
คือเขาผลิตตามออเดอร์
อืม
ผมไปดูโรงงานของท่านทุนแปลกนะ
ครับ ฮะ
คันนี้เป็น4ประตู
อืม
ปิกอัพ4ประตูอีกคันเป็น
อืม
cab
อืม
อีกคันเป็น2ประตู
มาจากโรงงานเดียวกันได้
ฮะเขาบอกเนี่ยต้องผลิตอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยส่งรถส่งขึ้นรถ ไอ้ที่รถส่งรถนะฮะรถส่งรถ
<laughs> รถ ขนรถ รถขนรถอ่า
แล้วอันเนี้ยเขาจะรู้เลยว่าไป dealer จังหวัดไหนเขาทำตามออเดอร์เลย
อ๋อ โอ้โห
โอ้
โรงงานสมัยใหม่
เขาทันสมัยมากทันสมัยมากผมไปดูโรงงาน
ก็แสดงว่ามันไม่ได้ว่าโรงงานรถอันเดียวละ
ครับ
มันมีเครือข่ายของมันมา
ครับมีเครือข่าย
เพราะฉะนั้นลงทีเนี่ยจังหวัดก็ได้ประโยชน์ทั้งหมด
ครับ ได้ประโยชน์ฮะ
อืมคนงานคนจังหวัดไหม
คนงานผมว่าเป็นคนของจังหวัดเนี่ยส่วนน้อย
ทุนน้อยอ่ะต้องยอมรับ
ส่วนใหญ่ ต้องยอมรับว่า
ฮะ
ต้องยอมรับว่า
คนฉะเชิงเทราโดยทั่วไปก็ฐานะดีอยู่แล้วไม่ใช่
ดีครับดีฮะ
ฮะ ใช่ไหมฮะไอจะมาเป็นคนงานนี่คง
ฮะ มาเป็นคนงานคงน้อยฮะ
น้อย
ส่วนใหญ่จะเป็นคน
คงน้อยฮะ
ต่างจังหวัดเข้ามาฮะ
ฮะ
ครับ
แล้วก็ค้าขายกันไป
ค้าขายกันไปฮะ
ในภาคอุตสาหกรรมใน70 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่พาณิชย์จังหวัดมีบทบาทแค่ไหน บทบาทของพาณิชย์จังหวัดในพวกอย่างนี้คืออะไร
ก็เราอาจจะสนับสนุนเรื่องหาตลาดแต่ส่วนใหญ่เนี่ยบริษัทพวกนี้เขาจะมีบริษัท marketing เองเพราะฉะนั้นเราคงไม่
อืมอืม เราเหมือนกับอำนวยความสะดวกเชิงราชการให้เขา
เราอำนวยความสะดวกให้เขาเชิงราชการให้เขาเท่านั้นเองฮะ
อืม ไม่ค่อยมีอะไร
ไม่ค่อยมีอะไรครับ
งานหนักไปอยู่ที่ไหนอะ
งานหนักก็อยู่ภาคเกษตร
5% เนี่ยนะ
5% เนี่ยฮะภาคเกษตรเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันแปลกที่สุดเลยท่าน
เออ อืม
5% แต่ใช้พื้นที่มากนะท่าน
ใช่ไหมฮะ
ใช้พื้นที่มากเลย
ฮะ
อย่างข้าวเนี่ยท่านใช้พื้นที่ประมาณ900,000 ไร่เนี่ย
อืม
900,000ไร่
ฉะเชิงเทรามีพื้นที่เท่าไหร่ จำได้ไหม
ผมจำไม่ได้แล้วผมจำได้แต่มัน 2,500 ตารางกิโลเมตรได้มั้ง
อืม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 
อันนี้เราก็เอาลูกตัวอะไรคูณ
เออ 900,000 ไร่นี่ก็ประมาณสักเยอะเหมือนกันนะ
ออกเป็นละ เยอะฮะเยอะฮะ
ส่วนใหญ่มาฝั่ง
ฝั่งบางน้ำ
ตะวันตก
ฮะฝั่งทางนี้ถ้าทำนาฝั่งทางนี้
อ่า ฮะ ฮะ
แต่ถ้าไปทางนู้น ไปทางสนามชัยเขต
ฮะ อืม
นะฮะไปทางท่าตะเกียบนั่นน่ะ
อืม
ก็จะไปปลูกสินค้าที่มีศักยภาพไอ้ปลูกพืชที่มีศักยภาพ
อืม
ปลูกปาล์มน้ำมันท่าน
นี่ข้าวก็มีศักยภาพนะท่าน <laughs> แต่ปาล์มน้ำมันอะไรพวกนี้อ่ะข้าวมีปัญหาอะไรบ้างในฉะเชิงเทรา
ข้าวแต่ข้าวท่าน หาปาล์มน้ำมัน ข้าวตอนนี้เนี่ย
ข้าวเป็นยังไงสถานการณ์เป็นไง
ข้าวสถานการณ์ตอนนี้โอเคค่อนข้างที่จะไปได้
ฉะเชิงเทราไม่โดนน้ำท่วม
ไม่โดนครับไม่โดน
อืม
แล้วคือระบบชลประทานเรามีระบบชลประทานเนี่ย4 แห่ง
ครับ
นะ4 แห่งเพราะฉะนั้นเขาจะปลูกได้เนี่ยตลอดปี
ตลอดปี
2 ปีเนี่ยปลูกได้5 ครอบ
โอ้โห
5 ครอบถ้าท่านสุนันท์ไปดูนะไปดูแถวบางน้ำเปรี้ยวเนี่ยท่านจะแปลกใจมากเลย
เออ ปีละสองขอบครึ่ง
ไม่ใช่ฮะคือแปลงนี้นะฮะ
เออ เออ
แปลงนี้ก็กำลังตีเลนอยู่
อืม
ไอ้แปลงนี้ก็กำลังหว่าน
อืม
อีกแปลงก็กำลังจะเกี่ยวคือแปลงไหนเสร็จเนี่ยสมมุติว่าแปลงนี้เกี่ยวเสร็จ
อืม
ก็พรุ่งนี้ก็
อืม
มาเตรียมพื้นดินสำหรับได้เลย
ไปได้เลย หมุนต่อได้เลย
หมุนได้หมุนต่อได้เลยฮะ
นี่ท่านอธิบายเหมือนกับท่านอธิบายโตโยต้าเมื่อกี้เลยนะ
ครับผม
คือมันเหมือนอุตสาหกรรมเลยใช่ไหมฮะ
มันเป็นอย่างนี้เลย
ฮะ แต่เจ้าของที่นาก็เป็นคนฉะเชิงเทรา
ครับเป็นเจ้าของคนฉะเชิงเทราฮะคนเยอะ
คนใหญ่ อ่าฮะฮะ
แล้วก็นี้ข้าวเนี่ยตอนนี้ผมว่าโอเคว่าเมีย
ข้าวเป็นข้าวอะไรครับข้าวฉะเชิงเทราเนี่ย
ข้าวส่วนใหญ่เป็นข้าวพื้นแข็ง
อืม
ข้าวแข็ง
อืม
เป็นข้าวพวกพิษณุโลก1อะไรอย่างเงี้ยข้าวพิษณุโลก1 หรือจะข้าวโอซีเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ อืมอืม
พันโอซีเนี่ย
ก็ราคาก็โอเคเนี่ย
ราคาโอเคฮะราคาก็ตอนนี้ใช้ได้ฮะเพราะว่าชาวนาก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสดีนะฮะ
อืมอืม อืมอืม <laughs> ท่านพาณิชย์จังหวัดไป ดูแลเขาดีอะสิ
ดูแลครับต้องดูแลเขาดีหน่อย
เวลาเราดูแลนี่คืออะไรแต่เผื่อท่านผู้ชมยังไม่คุ้นเคย
คือแบบว่าอย่างเมื่อก่อนมันมีโครงการรับจำนำเราก็ต้องไปช่วยทำแบบว่าให้ความเป็นธรรมเกี่ยวกับลงสีว่าเรื่อง
ครับ อืม อืมอืม
ดูความชื้น
อืม
เรื่องตาชั่งเป็นยังไง
อืมอืมอืม
แต่คราวนี้ เราเปลี่ยนไปแล้วเป็นระบบประกัน
อืม
ป
ใช่ฮะ
ระกันราคาใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ ฮะ
วันนี้เราก็ต้องไปดูว่าโอเคว่าโรงสีเนี่ยคุณต้องให้ความเป็นธรรมเขานะ
อืม
คุณจะไปโกงตาชั่งเขานะความชื้นอะไรเนี่ยเรา
อืม อืม
ไม่ใช่เราไปควบคุมเขานะเราไปขอความร่วมมือเขาเพราะเดี๋ยวนี้ไอ้แบบว่าไอ้ภาคราชการที่แบบว่าไปควบคุมกำกับเขาคงแบบว่าไม่ใช่
อืม อืม ราชการเป็นเจ้าคนนายคนนี่ไม่ใช่แล้วนะ
แล้วเราต้องไปขอความร่วมมือจากเขา
ไม่ใช่นะอืม อืม
บอกเฮียวันนี้ ช่วยดูไอ้ความชื้นหน่อยนะไอ้ดูไอ้เครื่องวัดความชื้นกับไอ้
อืมอืม อืม
เครื่องชั่งหน่อยให้มัน
อืม เป็นธรรม
เป็นยังไงเป็นธรรมฮะให้มันเป็นธรรม
อืม อืม
แล้วเราก็อำนวยความสะดวกเขาบอกโอเคเราอาจจะมีเว็บไซต์ของเราว่า
ฮะ
ณวันนี้ราคาตัวนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่คือเขาจะได้มีการตัดสินใจให้
โอเค เรามีราคาอ้างอิงให้ ฮะ
ว่า
ซึ่งราคานี้กระทรวงพาณิชย์ก็รู้อยู่แล้วกรมการค้าภายใน
ครับ ครับกรมการค้าภายในเป็นคนจัดการครับผมฮะ
ครับ ใช่ไหมฮะ อืม มันก็ต้องไปอำนวยความอย่างนี้
ฮะ ใช่
ก็เหนื่อยเหมือนกันสิวิ่งตามลงสีเยอะไหมเนี่ยที่นี่
ครับ เยอะมากครับเยอะมากเยอะมากเพราะว่า
ใช่ไหมฮะ 900,000ไร่นี่มหาศาลเลย
เหมือนอย่าง ที่ท่านทราบครับว่า
ฮะ
มันเป็นลักษณะว่าพวกผู้ประกอบการเนี่ย
อืม
จะต้องตั้งสถานประกอบการเนี่ยใกล้แหล่งวัตถุดิบ
แน่นอน
เพราะว่าเป็นการลดต้นทุนของเขา
ฮะ
ถ้าไปตั้งไกลเนี่ยมันไม่มีใครไปขายเขานะ
ฮะ คนแล้วราคามันคนอีกราคาขนส่งคงไม่ไหว
แล้วเรื่องข้าวเนี่ยท่าน โรงสีทั้งประเทศไทยเนี่ยมันมี capacity เนี่ยมากกว่าปริมาณข้าวในประเทศใน3 เท่าตัว
อ๋อใช่
เพราะฉะนั้นโรงสีนี่ยังไงต้องรับซื้อข้าวอยู่แล้ว
วันก่อนผมคุยกับท่านนายกลงสีก็เป็นเงี้ยอืมอืม
ครับ ฮะเพราะยังไงก็ต้องซื้อข้าว
อืม
เพราะว่าถ้าไม่งั้นเขาไม่ได้ข้าวนะท่าน
อืมเครื่องจักรไม่หมุนก็ตายเหมือนกัน
ตายครับเพราะว่าแล้วทุกวันเนี่ยบางทีเนี่ยเขาซื้อข้าว5
ฮะ
วัน
ฮะ
สีวันเดียว
อืม
แต่เขาก็ต้องซื้อเพราะว่าไม่งั้นเขาก็
อืม แต่มันก็มีเรื่องอันนี้นี่ผมถามแบบคนนอกนะ
ครับผม
ก็มีคนบอกอยู่เรื่อยว่าโรงสียังเอาเปรียบชาวไร่ชาวนายังชาวนาไม่ใช่ชาวไร่ชาวนาอย่างเงี้ย
ครับ ฮะ
ข้าวเคยชาวนายังต้องพึ่งยังต้องถูกบังราคาโรงสีเป็นคนกำหนดจริงหรือเปล่า
ผมคิดว่านะฮะว่า
อืม
ก็คงมีจริงบ้าง
อืม
นะฮะว่า
ธรรมชาติมนุษย์
มันธรรมชาติว่า
ท่านก็ต้องเป็นคนดูแล
ครับเราก็ต้องไปดูแลเขา
อืม
แต่คราวนี้ถามว่าจริงๆเนี่ยในจุดจริงๆเนี่ยที่ผมเรียนท่านนะฮะว่า
อืม
โรงสีเนี่ย capacity มันมากกว่าผลผลิตต้อง3 เท่า
อืม
ถ้าเขาไป
เขาก็ไม่มีทางเลือกเท่าไหร่
ยึกยัก ไม่เขาก็ไม่มีทางเลือกเท่าไหร่แล้วถ้า
อืม
เขาลงทุนไปเยอะเนี่ยมั้ยแล้วเขาไม่มีวัตถุดิบในการผลิตเนี่ย
อืมอืม อืม
เขาลำบากเหมือนกันนะท่านผมคิดว่าอย่างนั้น
อืมอ๋อเพราะงั้นสถานการณ์อย่างนี้ชาวนาก็มีอำนาจต่อรองพอสมควร
มีฮะเดี๋ยวนี้ชาวนามีอำนาจต่อรองพอสมควรเลยเพราะ
อืมอืมอืม
ว่าโอเคมาถึงแล้วเนี่ย
อืม
ขอเพิ่มอีกหน่อยเนี่ยเท่าที่ผมไปเห็นที่โรงสีแล้วเอา เฮียขอเพิ่มอีกหน่อยเอาโรงสีเขาก็ให้เขาก็คุยกันดีฮะ
ฮะฮะความสัมพันธ์ดีขึ้น
ความสัมพันธ์ดีขึ้น
ฮะ
ฮะ
ปัญหามันส่วนใหญ่เป็นอะไร ความชื้นความอะไรพวกเนี้ยเหรอ
ปัญหาก็คือปัญหาก็มาจากธรรมชาติท่าน
ปัญหาไม่ได้เป็นเรื่องคนแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่เรื่องคนแล้ว
อืมอืม
สมมุติว่าข้าวของเราเนี่ย
ครับ
ใกล้จะเกี่ยว
อืม
ได้วันสองวันเนี่ย
อืม
บังเอิญฝนตกมาตอนนั้น
อืม
รถเกี่ยวก็นัดแล้ว
อืม
พอเกี่ยวมาปั๊บโรงสีก็บอกว่า คงต้องราคาต่ำหน่อยนะเพราะว่ามันโดนฝน
อ่า โดนฝนมามันชื้นมาเปียกมา
มันทำให้มัน ไม่ใช่ฮะมันทำให้เวลาสีแล้วข้าวมันจะหักมันจะได้ต้นข้าวน้อย
ใช่ใช่ ใช่ฮะ
อันนี้ก็ชาวนาก็รู้
อืม
โรงสีก็รู้เขาก็คุยกันรู้เรื่องคราวนี้ปัญหาพวกนี้คือเรา
เออ เออ
ไปทำไม่ได้แต่คราวนี้บางโรงสีเขาก็ดีนะฮะเขาบอกว่าโอเคถ้าคุณข้าวก่อนจะ เกี่ยวเนี่ย
อืม
ถ้าคุณอยากได้ราคานะ ไปส่ง โรงข้าวนึ่งคุณจะได้ราคามากกว่านี้
อืม
เพราะข้าวนึ่งเนี่ยมันจะได้ต้นข้าวมากกว่าเพราะข้าวนึ่งเนี่ยเขาจะเอาข้าวธรรมดาเนี่ยไป
อืม
steaming ก่อน
ถูก
แล้วไปอบแห้ง
ครับ
อบแห้งแล้วก็เคาะเท้าเปลือก
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็จะได้ต้นข้าวสูง เขาก็สามารถซื้อข้าวไอ้ที่คุณภาพไม่ดีเนี่ย
อื
ในราคาที
ม
่
อืม
แพงกว่าลงสีที่สีสดนะท่าน
ฮะ คืออันนี้คือช่วยกัน
ช่วยกัน
มันมีวิธีมีทางออก
ฮะ มีทางออก
ฮะ
ฮะ
ท่านในฐานะผู้ปฏิบัติท่านไม่ได้กำหนดนโยบายพอนโยบายเปลี่ยนท่านก็ต้องไปนั่งอธิบาย
ครับต้องมาอธิบาย
อย่างเปลี่ยนจากจำนำมาเป็นประกันก็ต้องนั่งอธิบาย
ก็ต้องอธิบาย
เออเออ
นะฮะ ก็นั่งอธิบายแล้วก็บอกว่าโอเคว่าราคาอ้างอิงมันเป็นอย่างนี้เป็นงี้เป็นงี้นะแล้วก็เป็นยังไง
ฮะ อืมอืม อืม
เกษตรกรพอใจไหมผมว่าเขาก็พอใจนะพอใจฮะพอใจ
อืม พอใจใช่ไหมฮะ ฮะ ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาอะไรฮะ
ฮะเพราะบางทีเปลี่ยนมันจะมีช่วงเปลี่ยนอะ
ครับใช่ช่วง
ว่ายังไม่เข้าใจ
มันเหมือนช่วงแบบนโยบายเปลี่ยนเนี่ย
ฮะ
เราคงต้องใช้เวลา
อืมอืมอืมต้องมีเสียงบ่นบ้างเป็นธรรมดา
นะท่านว่า ต้องเสียมีบ่นบ้างเป็นธรรมดาแล้วคราวนี้
ฮะฮะฮะ
ชาวนาเนี่ยก็เยอะเป็นคนที่เยอะมากใช่ไหมฮะ
อืม อืมอืม
อันนี้เราก็ต้องอธิบายก็
เยอะเสียงดังหน่อย
<laughs> ใช่ครับท่านใช่ไหมเราก็ต้องอธิบายเขาทราบนะฮะ
ฮะ เดี๋ยวจะฟังท่านพาณิชย์จังหวัดเดี๋ยวนี้ชาวนาไม่มาเคาะประตูพาณิชย์จังหวัดบอกช่วยตรงนู้นช่วยตรงนี้ไม่เท่าไหร่แล้วใช่ไหม
ก็ไม่เท่าไหร่แล้ว
ฮะ
ไม่เท่าไหร่แล้วก็คงจะระบบเขาคงเข้าใจระบบแล้วตอนนี้
น่าจะลงตัว
ครับและอีกอย่างเขาก็ คง happy นะครับว่า2 ปีก็ปลูกข้าวได้5 ขอบเนี่ย
โอ้ถ้าห้าครอบแล้วได้เงินมหาศาลก็โอเคละ
ครับ ก็ผลผลิตต่อไร่
ถ้าราคาดี ราคามันอยู่ที่ไหนไงผลผลิตต่อไร่ดีไหมเชิงเทราเนี่ย
ก็ประมาณไร่หนึ่งประมาณ800 กิโลครับ
800 กิโล
800 กิโลก็โอเคนะผมว่าโอเคนะฮะแล้วข้าว
ก็โอเคโอเค ฮะ ฮะ
ครับ
ใช้ได้เลย
ใช้ได้ฮะใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้เลยแหละใช้ได้เลย
ฮะ